เบาแรงไร้แปรงถ่านด้วยสว่านกระแทก แล้วก็ไขควงกระแทกไร้สาย คู่หูไม่ช่างคุยลุยงานอย่างเดียว ตอบโจทย์ทุกงานไขขันเจาะทรงพลังเกินตัวไซส์เล็กน้ำหนักเบาใช้งานสะดวกทรงพระแรงมาก สวัสดีครับ คลิปนี้มารับชมชุดเครื่องมือช่างจาก Pumpkin อีกหนึ่งชุดสำหรับชุดนี้เนี่ยจะมาเป็นแบบ combo set เลยนะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมาในกล่องสีส้มนะครับขนาดกระทัดรัดแบบนี้เลยนะ สามารถหิ้วไปใช้งานในพื้นที่ต่างๆ ได้สะดวกสบาย แล้วก็กล่องทำจากพลาสติกคุณภาพดีแข็งแรงทนทานนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีช่องเล็กๆนะครับ เอาไว้สำหรับใส่อะไรต่างๆ พวกดอกไขควงนะครับ สกรูพุกต่างๆ ได้หมดเลยนะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้าตรงนี้เขาก็จะมีบอกนะครับว่าเป็น combo set มีสว่านมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน ห้าสิบ นิวตันเมตร แล้วก็ไขควงกระแทกไร้สายไร้แปรงถ่าน หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ชื่อรุ่นก็คือ ห้าศูนย์สี่สามแปด นั่นเองนะ เปิดมาก็จะเจอในส่วนคู่มือการใช้งานนะ ซึ่งคู่มือการใช้งานเนี่ยเขาจะให้มาอยู่สองเล่มด้วยกัน จะเป็นของสว่านแล้วก็ไขควงกระแทกนะครับ แล้วก็จะมีใบรับประกันสินค้ามาให้ ตัวนี้ก็รับประกันยาวถึง สิบสอง เดือน สำหรับชุด combo เนี่ยก็จะเป็นสินค้าใหม่ น้ำหนักเบาแล้วก็แรงเกินตัวมากเลยนะครับ โดยที่เซตนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย บาทบวกลบเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นเซตที่คุ้มค่าน่าใช้งานมากนะครับ มาดูในส่วนของแท่นชาร์จกันก่อนนะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับ output จะเป็น สิบหก โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะ ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยสามารถชาร์จได้ถึง หนึ่งจุดห้า แอมป์นะดังนั้นแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยความจุอยู่ที่ สอง แอมป์ใช้เวลาชั่วโมงนิดๆก็เต็มแล้วนะครับ อ่ะมาดูตัวสว่านกันก่อนนะครับ ไซส์ก็ขนาดกำลังดีเลยนะครับ ขนาดกระทัดรัดสำหรับตัวนี้ก็เป็นสินค้าใหม่นะครับ น้ำหนักเบาแรงเกินตัว โดยที่เป็นมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านแรงบิดสูงสุดเนี่ยทำได้ถึง ห้าสิบ นิวตันเมตรเลยนะครับ ส่วนรอบความเร็วเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที อัตราการกระแทกเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ครั้งต่อนาทีนะครับโดยที่ตัวนี้ก็จะมีอยู่สอง speed ด้วยกันนะ หนึ่งนะครับ สอง ในส่วนมอเตอร์นี้ต้องบอกว่าแรงมากเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นสว่านแบบสามระบบนะครับ ก็คือขันสกรูสามารถปรับ torque ได้ถึง ยี่สิบ ระดับนะ แล้วก็วงแหวนปรับ torque ปรับโหมดการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าหมุนได้ง่ายมากนะครับ ถัดมาจะเป็นโหมดที่เอาไว้สำหรับงานเจาะทั่วไป เจาะไม้เจาะเหล็กเจาะ พี วี ซี แล้วก็มีโหมดเจาะกระแทกเอาไว้สำหรับเจาะปูนมาให้ด้วยนะครับ หัวสว่านเป็นเหล็กมีความแข็งแรงทนทานที่ดี จับดอกสว่านได้แน่น ดอกสว่านที่สามารถใช้งานได้เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สิบ มิลนะครับ มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง ซึ่งสว่างชัดเจนดีมาก ปรับซ้ายขวาได้ตามปกติ แล้วก็ตรงนี้จะมีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่มาให้ด้วยว่าเหลือมากน้อยแค่ไหนนะครับ มือจับก็จะหุ้มยางทำ texture แบบนี้นะครับ จับได้ถนัดมือดีนะ นี่ ด้านหลังก็จะเขียนว่า บี แอล Motor เป็นมอเตอร์ brushless นั่นเองอ่ะเดี๋ยวดูแบตเตอรี่กันสักหน่อยนะครับสำหรับแบตเตอรี่เนี่ยก็จะเป็นทรงกระบอกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีเซลล์แบตเตอรี่อยู่ สี่ ก้อนด้วยกัน อนุกรมกัน สี่ สี่ สิบหก นะครับ สิบหก โวลต์นะ ในส่วนสเปคของแบตเตอรี่ก็ตามนี้ สิบหก โวลต์ สอง แอมป์ โดยที่ตัวนี้เขาก็มีมาตรฐานอุตสาหกรรมมาให้ด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสว่านกระแทกไร้สาย สาม ระบบนะครับ มาดูไขควงกระแทกกันต่อนะ ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่าน แรงบิดสูงสุดเนี่ย ตัวนี้สามารถทำได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งพวกไขควงกระแทกพวกนี้แรงบิดมันสูงอยู่แล้วนะ ความเร็วรอบเนี่ยสามารถปรับได้ถึง สาม ระดับ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม นะครับ ซึ่งเวลาจะปรับก็คือปรับตรงนี้นะ อ่านี้คือระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับที่สอง ระดับที่สาม เราก็สามารถเลือกปรับให้เหมาะสมกับงานที่เราใช้ได้เลยนะ ถ้าต้องการขันแบบเนียนๆหน่อยก็ปรับมาแค่ระดับที่หนึ่งก็พอนะครับ โดยที่จะให้ไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างมานะครับ สว่างชัดเจนมากนะ ปรับซ้ายขวาได้ตามปกติ ด้านข้างก็มีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ว่าเหลือมากน้อยแค่ไหน สามขีดนี่คือเต็มนะครับ แล้วก็ในส่วนแบตเตอรี่นี่เหมือนกันนะ เพราะว่าสองตัวเนี่ยสามารถสลับใช้งานแบตเตอรี่ร่วมกันได้เลย ในส่วนหัวที่จับดอกสว่านดอกไขควงก้านหกเหลี่ยมจะเป็น หนึ่งทับสี่ นิ้ว จะล็อกแบบออโต้ด้วยนะครับ ก็คือดันเข้าไปมันก็จะล็อกเลยนะ แต่ว่าเวลาออกก็ยังต้องดึงอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าให้มาดีเลยนะสำหรับในส่วนหัว เอามาใช้งานให้ชมกันนะสำหรับทั้งคู่เนี่ยที่เป็นเซต combo เวลามาใช้งานเข้าคู่กันเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเหมาะเจาะเหมาะสมมากนะครับ ตัวหนึ่งก็เจาะนำอีกตัวหนึ่งก็ขันสกรูเข้าไป มันช่วยการทำงานของเราเนี่ยสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้สว่านหรือว่าไขควงกระแทกแค่ตัวเดียวเนี่ยเราจะต้องมาสลับหัวมันระหว่างดอกสว่านกับดอกไขควงสลับกันไปมา มันก็จะทำให้ช้า แต่พอมาเป็นคู่แบบนี้นี่งานเร็วเลยนะครับ สว่านกระแทกไร้สายสามระบบ Pumpkin ตัวนี้ขนาดเล็กกระทัดรัดแต่ว่าให้แรงบิดที่สูงจากมอเตอร์ brushless นะครับ ห้าสิบ นิวตันเมตรตัวเล็กแต่ว่าแรงเกินตัว สามารถใช้งานได้ทั้งในการขันสกรูปรับ torque ได้ละเอียดถึง ยี่สิบ ระดับนะครับ หรือจะไว้เจาะไม้เจาะเหล็กเจาะ พี วี ซี เจาะปูนก็ได้ อันนี้ผมก็เอามาเจาะไม้ด้วยดอกใบพายขนาด ยี่สิบ มิลนะครับ ซึ่งความสามารถในการเจาะวัสดุต่างๆเนี่ยอย่างเช่นไม้เนี่ยสามารถเจาะได้ถึง ยี่สิบห้า มิล เหล็ก สิบ มิล แล้วก็ปูนเนี่ย สิบ มิลนะครับ อ่านี้ผมก็มาเจาะเหล็กนะครับ ความหนาประมาณ เอ่อ สาม มิลให้ชมกันนะครับ โดยที่ตัวนี้นะเวลาเราใช้งานเนี่ยดอกสว่านก็ต้องบอกว่ามีส่วนสำคัญมากในการเจาะเข้าไม่เข้านะครับ นอกจากตัวสว่านดีมีคุณภาพแล้ว ดอกสว่านก็ต้องดีแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะครับ มันถึงจะเจาะผ่านเข้าไปได้อย่างง่ายดายนะ อย่าลืมซื้อดอกสว่านดีๆไว้ใช้งานสักชุดหนึ่ง เปลี่ยนมาเจาะปูนกันบ้างนะ อันนี้ก็ใช้เป็นดอกสว่านเจาะปูนแล้วก็ปรับมาโหมดกระแทกที่เป็นรูปค้อนนะครับ ก็เอาไว้เจาะได้เลย สำหรับสว่านตัวนี้นะครับ ด้วยขนาดที่มันไม่ใหญ่มาก มันก็เหมาะสำหรับงานเจาะผนังก่ออิฐก่อบล็อกฉาบปูนต่างๆ พวกเนี้ยสามารถเจาะผ่านได้อย่างง่ายดายสบายๆเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะเอาไปเจาะผนังพวก precast ต่างๆ ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันจะเกินกำลังเครื่องไปละนะ หรือจะเอามาเจาะเสาปูนได้ไหม อันนี้ก็ต้องบอกว่าเจาะพอได้อยู่นะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเจาะนานนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเจาะเข้าอยู่นะ เปลี่ยนมาใช้เป็นไขควงกระแทกกันบ้างนะ ตัวนี้ก็ขนาดเล็กกระทัดรัด compact นะครับ แต่ว่าแรงเกินตัวเหมือนกัน มอเตอร์ brushless หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งไขควงกระแทกพวกนี้เนี่ยแรงบิดมันสูงมากอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เอามาขันสกรูปลายสว่านนะครับ เพื่อเจาะยึดไม้เข้ากับโครงเหล็กแบบนี้ หรือจะไว้ใช้กับสกรูปลายสว่านหัวหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เอาไว้เจาะยึดพวกหลังคาเข้ากับโครงเหล็กนะครับ พวกเมทัลชีตสังกะสีอะไรต่างๆก็ได้ อันนี้เปลี่ยนมาใช้สกรูตัวยาวแบบนี้แล้วก็หัวหกเหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับยึดพวกหลังคากระเบื้องเข้ากับโครงไม้ หรือจะยึดไม้ติดกันก็ได้นะครับ ประมาณว่ายึดเป็นโครงสร้างทำโต๊ะทำนั่นทำนี่ได้หมดนะครับ เนี่ยสามารถที่จะขันได้อย่างจมมิดได้อย่างสบายๆ เปลี่ยนมาใช้ดอกสว่านใบพายขนาด ยี่สิบ มิลกันบ้าง เมื่อกี้ใช้สว่านไปแล้ว มาใช้กับไขควงกระแทกดูบ้างนะครับ สำหรับการเจาะถ้าไปเทียบกับสว่านผมว่าสว่านมันเจาะได้เนียนมากกว่านะไอตัวนี้เนี่ยมันจะมีการกระแทกหมุนแบบกระแทกกระแทกมันไปแต่ว่าข้อดีมันเลยก็คือมันแรงนะครับเราสามารถที่จะใช้ดอกสว่านใบพายที่ขนาดกว้างกว่านี้ก็เจาะได้นะครับ และเรายังสามารถจะหาหัวแปลงบล็อกขนาดสี่หุนแบบนี้มาใช้งานร่วมกันก็ได้นะเอาไว้ขันน็อตนะครับประกอบพวกเครื่องยนต์กลไกรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับหรือไม่ก็พวกเครื่องตัดหญ้าต่างๆนะมันก็จะช่วยการทำงานของเราในการขันน็อตเนี่ยสะดวกรวดเร็วง่ายดายมากนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเซต combo จาก Pumpkin หลังจากที่ผมได้ใช้งานมาในหลากหลายรูปแบบโดยส่วนตัวแล้วผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งเซตที่ใช้งานได้ดีแล้วก็คุ้มค่ามากด้วยราคาค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ปลายๆไม่ถึง สี่พัน นะครับแต่ว่าได้มาครบเลยไม่ว่าจะเป็นสว่านกระแทกแบบสามระบบนะครับแล้วก็มีไขควงกระแทกมาให้ด้วยก็จะมาในกล่องสีส้มสวยขนาดกระทัดรัดแบบนี้นะตัวนี้เป็นสินค้าใหม่น้ำหนักเบาแล้วก็ความแรงเนี่ยแรงเกินตัวเลยทีเดียวมอเตอร์บัสเลสนะครับสำหรับสว่านเนี่ยห้าสิบ นิวตันเมตรไขควงกระแทกหนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตรเพียงพอกับการใช้งานโดยทั่วไปได้อย่างสบายๆยิ่งเรามาใช้งานเข้าคู่กันเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเหมาะเจาะมากนะครับและตัวนี้เขาก็มีรับกันให้ยาวด้วยนะในส่วนของแบตเตอรี่พิกัด สิบหก โวลต์เท่าที่ผมลองใช้งานมานะผมว่ามันสามารถตอบสนองการใช้งานได้ดีจ่ายกระแสให้กับตัวเครื่องมือได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่มีสะดุดให้เห็นเลยนะครับดังนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิกัดแรงดันที่น่าใช้งานและด้วยขนาดของแบตเนี่ยมันจะเป็นทรงกระบอกสี่เหลี่ยมเวลาเรามาใส่เข้ากับเครื่องมือเนี่ยมันก็จะกระทัดรัดดีนะเวลาเราพกพาขึ้นไปทำงานบนที่สูงบนหลังคางานฝ้าเพดานอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันก็สะดวกดีมากเพราะว่าตัวมันไม่ใหญ่นะครับสำหรับท่านไหนที่รับชมมาถึงตรงนี้เนี่ยแล้วก็อยากได้ไปใช้งานสักชุดหนึ่งนะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Pumpkin หรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้แต่ถ้าไม่อยากค้นหาเองเดี๋ยวผมมีลิงก์สินค้าไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากตรงนี้ได้ชอบถูกใจก็ซื้อหาไปใช้งานกันนะครับ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง